ตัวเอง และระหว่างที่ Roblox ซ่อมตัวเองมันมีโอกาสที่ มีโอกาสที่ข้อมูลของเรามันจะหาย
หาย นะ
แต่ดิกูเรียกร้อง Roblox อ่ะให้ให้สร้างรหัสกูมาใหม่แล้วก็จ่ายกูคืนด้วย
อ่าอ่าอ่าอ้าวก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม
<chuckles>
Programplay นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกมไม่ครับ อยู่กับ Roblox ที่ล่มไปแล้วนะครับ ใช่ Roblox ที่ล่มไปแล้ว
ใช่
ไม่ใช่ Roblox
เออไม่ใช่ Roblox
ไม่ใช่ Roblox
แต่ที่เห็นผมนั่งอยู่เนี่ยอันนี้คือ อันนี้คือไลฟ์สดจริง ๆ นะอันนี้นั่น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 คือคือ
It's not Roblox โรเบอร์มันคือโรเบอร์
ไม่รู้อยู่ๆผมก็เข้าเกมเกมหนึ่งได้ก็คือเกม Funky Friday แต่คือตอนนี้มันเล่นไม่ได้
ไอเกม ไอเกม ถ้านายไลฟ์สดจริง ๆ กระโดดห้าครั้ง
โอเคผมมาแล้ว
นั่นมันหกครั้ง
<laughs>
พี่แกมเปิดกล้องโชว์คนดูเลยครับ
<chuckles>
ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่
แม่ ทำไมอะจะโชว์เฟซรีจะโชว์หน้าตอนสามร้อยซับเหรอ
ฝากพันดีกว่า
ร้อยซับยังไม่ถึงเลยป่ะ
เอาละมาเกิดความชิบหายของกูละอ้า YouTube มึงทำกับกูอย่างนี้เหรอดู
ทำมันทำอะไรแบบนั้น
ใช่
ใช่
แม่งกระตุก
ใช่
YouTube
ใช่
ไอเวน
ใช่ มันคือยูทูบ
วินชิบหาย
เอ๊ะต้องมาต้องตะคอยอีกแล้วอ่ะ
อืม
ก็คลิปนี้ก็ ให้มันกระตุกกระตุกหน่อย
วินชิ
พัง
อะไม่ต้องไม่ต้องมาว่าผมนะครับแต่คือตอนนี้ผมมีปัญหากับ
บหาย โทษไอ้แกมครับโทษไอ้แกมไอ้แกมครับไอ้แกมไอ้แกม
ได้ครับ
อย่าไปโทษ อย่าอย่าไปโทษยูทูบโทษไอ้เกม
เล่นการติดโฟนกันดีกว่า
เออแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเล่นด้วยอะ
ไม่ต้องนะ
ก็ก็ Roblox มันล่มมึงจะเล่นอะไร
นี่ อ้าวนี่คือ บิตยังไม่พออีกเหรอ บิตสี่พันเลยนะ เอาตั้งบิตเท่าไหร่ดี
บิดอะไรบิตคอยเหรอ
คนละบิต เอา
บิดแบบเงี้ยเงี้ยเหรอ
สองพันไปเลย มา มาดูกันว่า stream
จะบิดแบบเงียน
มาดูกันว่า stream มันจะแลกหรือไม่
ๆไอไอแกมไอแกมอ่ะบิดแบบไหนอ่ะ บิดแบบ บิดบิดบิดอะบิดอันนั่นเหรอ
บิดมอเตอร์ไซค์ <laughs> บิดมอเตอร์ไซค์
บิดที่เป็นเอ่อสกุลเงินของทวิตแม่
อันนั้นมันบิตคอย
ไม่ใช่บิตคอยบิดบิดบิดที่เป็นสกุลเงินของ มันไม่ใช่บิตคอยนะมันคริปโตเคอเรนซีสมองไม่มี
เรียบร้อยครับโดนด่ากลางไลฟ์
<laughs>
เศร้า
Subscriber เองก็ด่าผม <chuckles> ไอ้ไอ้คนนี้มัน
เศร้า
ไอ้คนนี้มันใจร้ายกับผม
ไปเที่ยวอะไร
ไอ้คนนี้มันใจร้ายกับผม
จริงๆแกมมี่เป็นคนที่ไม่ดีมากเลยนะครับมันชอบแกล้งเพื่อนแล้วเวลาโดนเพื่อนแกล้งมันก็โวยวาย
อ่าถูกปากไปเลย
ใช่ครับ ใช่
มันเหยียดคนเล่นในมือถือด้วยครับ
ปากไป
ใช่ครับ
เรียบร้อย
เอามันปิดมันปิดเสียง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เมื่อกี้ไอ้ไอ้แกมไอ้แกมมึงรู้เปล่าว่าเมื่อกี้ไอ้กันบอกว่าเอ็งเป็นคนที่ดีที่สุดในโลกเลยนะ
ไม่ไม่กูได้ยินกูได้ยินไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดได้ยิน
กับผม
ไปเที่ยวอะไร
ไอ้คนนี้มันใจร้ายกับผม
จริงๆแกมมี่เป็นคน แล้วเวลาโดนเพื่อนแกล้งมันก็อะไรบิตคอยเหรอ
หือ หือ หือ
เอาจริงๆนะเอาจริงนะคลิปอะมันมันมันไอ้นี่ได้เว้ยคือคลิปตอนเนี้ยคือ
ไอ้แกมเปิดเปิดเสียงไอ้เปิดเสียงไอ้กันเถอะ
โอเคได้ได้ได้ดูนะ
เอ้า
<laughs> โอเค
มึงปิดเสียงกูทำไม
เสียงหายเสียงหายเหรอเสียงหาย
มึงปิดเสียงกูทำไมกูไม่เข้าใจ
ปิดแม่ง <laughs> ปิดแม่งเลย
คนตีนไอ้เหี้ย
ไม่อะ
ควรอยู่แล้วอะ
ใช่ <laughs> อ่าถามหน่อยคือใครคือคือเอ่อมาโกะคือมาส่งเอ่อส่งอะไรในใน
ของมึง ต้องการอะไรแชร์ข่าวเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ใช่ครับปูหนีบเลขเด็ด
อูหนีบเรียกเด็ดไอ้สัสโอ้
ไอ้ต่อไปปูนั้นราคาแสนหนึ่งอะถ้าใครจะกินมัน
มาดูกันว่าเหล่าผู้คนที่เขารอรอการกลับมาเขาทำอะไรกันอยู่
ของมึง
บอมบเว
อืม
บอมบเว บอมบเว
เฮ้ย มันเอาพอยต์ไปซื้อของได้ด้วยว่ะแต่ไม่รู้
ซีซั่นนี้ซีซั่นนี้มันมีเรื่องอะไรน่าดูบ้างวะ
มันซื้อของได้ประเด็นก็คือเองจน
ใช่ โนจน แต่กูจนแหละละ อ่า
ฮะอะไรวะ เล่นได้ยังกด E ได้ไหมเอ้ยทำไมเมื่อกี้กูเห็นคนยืนกด E ได้อะ
อะไรกูดี เราต้องมานั่งรอปาฏิหาริย์ที่ที่อาจจะเป็นจริง
นี่คือ ไม่ โลบู
ปาฏิหาริย์
เอ้ยคนคนเข้าเยอะๆนี่คือหายยังวะ
เขาน่าจะพูดคนที่น่าจะหายแล้วมั้ง
ไหนไหนเอ๊ะแจมดูหน้าไอ้หน้าเว็บ
หาย
Roblox ดิ
ยังไม่หายปูนั้นราคา
คือคือ คือจะบอกอะไรหนึ่งนะ คือ Roblox กลัวกระตุกไม่ใช่ มันกระตุก
ดูหน้าเว็บ Roblox ดิกูอยากเห็นว่ะ
มา กูให้ bitrate ไปเลย stream อะไอไอผลลัพธ์อะ ไป ต่อไปครับพี่น้อง เอาไปเลยสามร้อย
แซดว่ะ
นำไปใช้โอเคขอให้ไม่แหลกนะ YouTube ขอร้อง YouTube พวกมึงวันนี้กูเล่นไม่ได้นะอ้าวพี่เทนเขาบอกพี่เทนเขาเล่นไม่ได้วะ
ทำไม
ไม่รู้อ่ะกูดูกูดูในช่องแชทไลฟ์อยู่อ้าวทำไมครับทำไมเออ success success เขา success นะเออเล่นไม่ได้แต่คือเกมอ่ะมันมันก็โอเคนะเกมมันเข้าได้เล่นได้อยู่พอเล่นได้
เชี่ ย ไอ้แกมข่าวไม่อยากเอาอ่ะหนุ่มสร้าง เอ ไอ ลบเซ็นเซอร์ในอนิเมะโดนรวบแล้ว
เอากูดูข่าวแล้วกูดูข่าวแล้วกูดูละกูดูละดูละ
เออ อย่างเอาอ่ะไอ้พี่แกเป็นคนอัจฉริยะ
อ๋อเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน้าจอก่อนนะเปลี่ยนหน้าจอก่อน
เออไอเทนมาทำอะไรอยู่วะ
ไม่รู้
ซุปเปอร์ไอดอลนี่ชอบลงโตไม่นีโนที
หยุดร้องเพลงนี้
No มึงอยากฟังเหรอลูก
ขอร้องหยุดไปร้องเพลงนี้
ไม่ซูเปอร์ไอดอลนี่ชอบลงโตไม่นี
โอเคผมเปิดหน้าจอคอมผมละ
โนเทียนไป ตูนี่เนโกโตไม่นียาวโยโตไม่นายสันตูเตนะ
อ่ะอย่าลืมเข้าดิสผมหน่อยแป๊บนึงเลย
你我的天有雪
ผมอ่าน
เอ๊ะกูเปิดเพลงฟังดีกว่า
ซูเปอร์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 ไอดูไอดู
ไม่ใช่กูไม่อยากได้ฟังมึงร้องไอ้เขียว
ไม่ผมจะลอง
ผมไม่ต้องการฟังเพลงนี้
ต้องการให้เองต้องต้องการให้เองเข้าเออขอต้องการต้องการให้เองเอาลิงก์มาให้ผม
อ่าเขียวเราจะบอกว่าเอ่อคือตอนเนี้ยมันเห็นว่าเขียวออนแล้วนะ
โอเคแอน
เฮ้ยทุกคนมาฟังเพลงที่กูเปิดสิ
ไม่
ไม่อะ
ไม่ไม่เหลือลิเหลือลิติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเดี๋ยวมาติดลิขสิทธิ์ตุ
ไม่ ไม่ ไม่
ตื
การ
ดกูสาตั้งใจเปิดคีระธีมเลยนะเว้ย
อ๋อโชคดีนะที่เราปิดไมค์บอทไว้ลิขสิทธิ์ไม่ทำอะไรเรา
กูสาเปิดคีระธีมเลยนะเว้ย
ซูเปอร์ไอดอลนี่เจ้าหนุ่ม
ไอ้เขียวมันก็ร้องเอาสดๆเลย
ไอ้ดู
ไม่ติดลิขสิทธิ์ไม่ติดลิขสิทธิ์อันลองสดๆไม่ติดลิขสิทธิ์
ตืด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 
อ๋อถ้าร้องสดสดมันไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ตืด
เออไม่ติด
ตืด
ซูเปอร์ไอดอลนี่เจ้าหลงโตไม่นี
ตืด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 
โนเทียนไปตูนี่นะโกตูไม่นียาวโยตูไอนี่เอาจนตูเตนะ你中我的中有些
ตืดตืดตืด
อ่าอ่า
ตืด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 มึงก๊อปหน้าโปรไฟล์ใครมาปะเนี่ย
ไม่มันวาดเองซึ่งเป็นโปรไฟล์ปิกเป็นหน้าโปรไฟล์ที่น่าเกลียดโคตรๆเลย
ใช่ใช่วาดเอง
ตืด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 
จะไปก๊อปทำไม อย่าไปก๊อปทำไม
พี่เขียวว่าพี่เขียวว่าแจ็คโอโพสให้หน่อยครับ
ไอการไอการไอการจำ ไอการเอ่อจำได้ไหมที่ไอไอที่เองบอกว่าไอไอไอแกมมันไม่มีถึงร้อยซับ
มันมีถึง
ใช่
ไม่เมื่อกี้
มึงเคยพูดอยู่ว่ากูอะไม่ถึงร้อย sub หรอก
ผมผมจำได้เมื่อกี้เองก็บอก
เออ มึงเคยพูดอยู่ว่ากูอะไม่ถึงร้อย
กูเคยพูดตอนไหน
sub หรอก
วันนี้นั่นแหละ
มันถึง
วันนี้กูสอง
วันละวันนี้มัน
วันนี้กูสองร้อยสามสิบแล้วเอ้ยสองร้อยสามแล้วนะ
สองร้อยสามสิบก็
กูไม่เคยพูดว่าไม่ถึงร้อย sub เพราะตอนที่กูมาดูช่องมึงก็ร้อย sub อยู่แล้ว
เคย
เออ
เคยปลาอืมเคยเคยปลาเค็ม
ไม่มี ลิขสิทธิ์
What the fuck
thank you
ไม่ได้แล้วกูต้อง report ช่องมึงแล้วกูไม่ชอบไม่ชอบที่หน้ามึงว่ะ
นี่เนี่ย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  เหี้ยเอ้ยเนี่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 ยคือเป้าหมายของเราเว้ยเนี่ยเป้าหมายของเราหนึ่ง
<chuckles>
ไหน
พันคนเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายตรงนี้เว้ยกับ
เงียบ
อ๋อ
กับเนี่ยอันเนี้ยกับเนี้ยคือเป้าหมายของเรา
สี่พันจะได้สร้างจะสร้างคนดูเออจะได้สร้างรายได้
แล้วก็แล้วก็จะสร้างรายได้ได้แล้วคือเราจะสามารถสร้างช่องชุมชนได้
อ่า
นั่นแหละคือความดีนั่นแหละ
แต่แดนแต่แดนแต่
นั่นแหละ
แดนแต่แดนแต่แดน
ที่คือสิ่งที่เราจะบอกจะบอกคือว่าหนึ่งพัน sub เป็นอะไรที่ดีมากเพราะเราจะสามารถเขียนช่องชุมชนได้
ๆตู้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 ตึงตู้ตู้ตู้
คนรู้จักกูเขาเป็นหมื่น sub แล้วนะเว้ยแกมเขาเพิ่ง
ตู้
จ้ะจ้ะ
ทำไม่กี่เดือนเองนะ
ตู้
อืม
ตู้ตึงตึง
นี่แกแม่งเงียบไปเลยวะ
อืมรู้
ตู้ตู้ตู้ตึง
อ่าช่อง
คิลเลอร์ควีนไบซันบุคุดัน
แป๊บแป๊บเดี๋ยวขอปิดหน้าจอ
อือ
คือตอนเนี้ย
ฮะอ่าทำไมกูเลื่อนไปไหนกูก็จะเจอรูป
อะ
เซเบอร์เลือดไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการการซาดิสแล้วกันกัน
ไม่จริงๆฉากเซเบอร์เลือดไหลเต็มเลย
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์สุปซุป ซุปซุปซุป
ไอ้เหี้ย spoil กูยังดูไม่จบเลย
เอาจริงดิอาการการ
เออ่ มึงมีเวลาว่างไปดูเลย
ดูถึงตอนไหนละ
ฮะ
ดูถึงตอนไหนละ
ภาคซีโร่เพิ่งดูถึงไอตอนที่มันจะสู้กับไอปลาหมึกในแม่น้ำอ่ะ
อ๋อปลาหมึกตัวนั้นนะนะ
เออไอปลาหมึกใหญ่ๆที่ไอไอไอตัวโรคจิตมันใส่ขึ้นมา
จริงมาทำไมวะ
นี่พี่แกมมา stream เหรอครับ
เออเออกูกู stream มันดำใช่ไหมกูรู้อยู่เมื่อกี้กูกูเข้าเกมกูเข้าเกมใน
ไม่รู้ไม่ได้ดู
Steam เว้ยคือเอาจริงๆนะผมมีเป้าหมายอะคือผมอะจะทำเกมใน Steam อยู่แต่คืออ่าแบบเปิดหน้าจอคือผมก็จะทำเกมใน Steam อยู่นะแต่คือก็ไม่รู้จะทำเกมอะไรแล้วก็ไม่มีคอนเทนต์ด้วยเกมมาเกมเพื่อนผมมันก็โหลดไม่ได้
คนดูอยู่หนึ่งคนพวกมึงวันนี้กูเล่นไม่ได้นะพี่เดนเป็นไรอะครับ
พี่เทนเขาแฮงก็จริงตอนนี้ Roblox มันก็ก็ล่มเหมือนเดิมส่วนอ่าผมก็เข้า Steam เรียบร้อยแล้วแต่แต่ Steam มันก็เดี๋ยวเอ้ย ดี เค Winter ลองกดเข้าไปดูดิ
ไม่นะพี่เทน อะไรวะไหนดูดิรายการอัปโหลดยอดนิยมในแดงกับในเขียว
อ่าใช่
ช่วงสร้างยานอวกาศกันคานิกิกับโทกะ
<laughs> เอ้ย เอ้ย
ใครเข้ามาวะ
อัปเดต ว้าว
ไม่มีใครเข้าไม่รู้ เชี่ยแมงมุมวะ หน้าตาเหมือนไอ้แกมเปียบเลย
มาดูกันนะครับว่าช่วงที่ Roblox มันอ่าปิดไป อ่ามีคนเข้ามาเล่นเกมนี้กันไหม
โบเคนนะโบเคน เชี่ยพี่ตรงผมนึกถึงไอ้ตัวหนึ่งในโตเกียวรีเวนเจอร์ว่ะ
โอ้โห ชัดเจน เหลืออะไร จะเหลืออะไร ตั้งสี่ตั้งเจ็ดสิบสามคนโอ้
สร้างเครื่องบินพื้นฐานกันเชฟพี่แกมสดสร้างเครื่องบินว่ะ สตรีมตามใจคนดู
ใช่ใช่ stream ส่วนใหญ่ stream จำใจคนดูจะคนดูเยอะ
ชี คนดูอะไรกูเห็นมึงเล่นแต่แบบที่มึงอยากเล่นทั้งนั้นแหละไอ้สัส
ใช่ใช่
ก็บอกตามใจคนดู
ตามใจคนดู อย่าง อ่าจริงๆนะผมขอบอกเรื่องนึงนะ stream อ่ะที่ผมอ่ะส่วนใหญ่จะลงไม่แบบ ไม่ลงตัวก็คือแบบ ไม่ได้บอกเวลาว่า
ขี้เกียจมึงขี้เกียจ
ไม่ไม่ได้ขี้เกียจคือส่วนใหญ่อะตอนช่วงเนี้ย มันยังไม่ค่อยมีเวลา
ขี้เกียจขี้เกียจ
เขา เอาเอาตอนแรก stream มันดีแล้วแต่ทำไม stream มันค้างวะ เอาเอาเกมเอา โอ้ stream ค้าง โอเคหาห้องไม่เจอ so sad มาก เยี่ยม หาห้องไม่เจอ เยี่ยม
เกย์อืม
เฮ้ยหาห้องเจอละ ได้ได้ได้ดู stream stream ในบักแล้ว เอ้ยเอ้ยเขียวเขียวระวัง
แกมไลฟ์สดวาดรูปดิครับพี่แกม
เรา อะอะไรนะ
แกมไลฟ์สดวาดรูปโชว์หน่อยครับ
เออ
ดูจิตรกร
ไม่
ถ้าเวลาแกมไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้เป็นตลอดเลยวะ
โลมีคดีไหม
ได้ยินครับได้ยิน
เอ๊ะแต่ผมไม่เหมือนตัว
เสียงผมดังหรือว่าเบาเกินไปไหม
ไม่แตก
ระยะ
โคตรดังอ่ะโคตรดังอ่ะครับ
ไม่ไม่ไม่แตกอะครับ
แตกไหมครับ
ผมอยากจะถามพวกคุณว่าคุณเจอแบบคนพวกยิงมั่วไหม
ไม่ไม่นะ
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่ไม่ไม่นะ
ถ้าเจอถ้าเจอบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมยิงยิงมันนะ
ไอ้เสียงเบาไอ้เสียงเบา
โอเคครับ
ไม่แบบไม่แบบ
รู้บอกว่า stream ตอนนี้ค้าง
มีคนดูอยู่หนึ่งคนไม่ได้นะ
เป็น เป็นคนครับ
เฮ้ยใครเป็นอ่ะใครเป็น
ไม่แต่ว่า
เฮ้ยผมกินเลือดเฮ้ยผมกินเลือดผมกินเลือด
สตรีม YouTube เองค่ะ
ผมเป็นครับแต่แต่แต่ เป็นคนครับ
มันเอออยู่หน้าเดียวไอ้แกม YouTube ค้างไอ้แกม
เออรู้แล้ว
ถ้าทุกคนเชื่อมั่นในตัวประยุทธ์นะประยุทธ์จะพาเราไปตกเหวเว้ย
ไปไปเถอะครับ
ผมแชร์หมู
ไปไปเถอะครับแค่แค่ไม้ผมก็
ฮัลโหลนะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เงียบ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 
เปิดนายกบางคนทำตัวทำทำทำดีต่อหน้ารับหลังโคตรเลวอ่ะ
เออโคตรเหลี่ยม
ใครเก็บลูกซองมาแล้ววะใครมีลูกซอง
ไอ้เหี้ยตอนหน้าตอนหน้าทำเป็นดีเว้ยไอ้เหี้ย
เย็ดแม่
รับหลังรับหลังแม่งทำทำแบบเลือกวัคซีนโง่ๆไอ้สัส
ไม่แตกเฮ้ยไม่แตก
ไม่ไม่นายแตกอะเพื่อน
ไม่เออ
ครับครับครับ
เกมเมอร์
จะอยากให้ผมบูทไมค์ขั้นสุดไหมล่ะ
เกมดีว่ะ
ผมแชร์หมูอ่ะ
เกมดีว่ะเจออาวุธฆ่าคนแล้ว
เกรง เกรงใจคนในเซิร์ฟเถอะครับเฮ้ยในในในห้องเถอะครับว่าผมขอ
ทุกคนผมอยากจะบอกว่าเห็นใครกระดกเลือดนะบอกพิมพ์บอกเลย
เฮ้ย
คุณอะผมว่าคุณอะระแวงละ
ไม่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 ผมเก็บของครบอย่าอย่า
ไม่กินเลือดไม่ได้พี่แก
ระแวงแล้วผมไม่เชื่อใจใครด้วยตอนนี้
ไม่เชื่อใช่ไหมดูดูของที่ผมเก็บมา
ไหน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 อ่ะ
เนี่ย อันเนี้ยดูอันเนี้ยเนี่ย
ไม่ไฟจะดับแล้วนะแกมมันไม่รีบ
ผีผีผีก็เก็บได้ครับ
มีเข็ม
ปืนกระจอกอะ
เข็ม
เอ้ยหยอกหยอกหยอก
ผีผีก็เก็บได้นะลูกซอง
เข็มทำอะไรได้วะ
ก็มีเข็ม
เข็มทำอะไรได้วะ
ฆ่าคน
เฮ้ยทำไมหรอเนี่ยตัวนี้ยังอยู่
เพื่อแท็กผมทำไม
เอง
เดี๋ยวมีหอบไปใส่ฟิว
เออซีซั่นนี้โคมิซังก็น่าดูนะเว้ย
เออจ้ะ
กลัวกลัวมึง
เอ้ามึงตอบจ้ะเนี่ยนะ
มาใกล้กันเลยดีกว่า
นาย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 จะตอนนี้ได้ปะเอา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 เลยไหมเลยไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
หรือจะตอบไหนก็ได้ตอบไหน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 
แป๊บแป๊บแป๊บเมาส์ค้าง
เจ้ายังเจ้ายังยัง
เอ้าไอ้สัสโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอายัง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 
เฮ้ยคนเยอะคนเยอะ
เออเออตาหน้าตาหน้าตาหน้า ตาหน้ารอเลยรอ
โอ้
ไอแฮม
ไออุ่นเสียงไม่เบาเพื่อน
ใครเป็นหน้า
ทำไมกูไม่เจอกระสุนปืนบ้าง
หาไม่ดีเองหรือเปล่า
ผมผมระแวงหมดเลย
แบบเลย
หาอะไรนะครับ
ผมผมผมระแวงไปหมดแล้ว
ทุกคนหาเครื่องสแกนเลยหาเครื่องสแกนหาเครื่องสแกน
ผมเจอผมเจอมามามาเหยียบผมหน่อยผมขอผมขอจะสแกน
ได้ได้
ใส่
ตรงไหนตรงไหน
ใส่
เดี๋ยวมาสแกนผมก็ได้มา
เหยียบเหยียบเหยียบไปหน่อย
ได้ได้แต่ผม
เหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อยครับ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
มาผมได้แล้ว ผม
สแกนผม
ยังไม่ใช้
กระสุนครับ
ยังไม่ใช้มันเปลืองเปลืองไม่ชัวร์
ใช้ใช้ไปเลยจะได้จับผีใช้เลย
กระสุนขอกระสุน
แน่ใจเหรอก
ระสุนไหมครับ
ใช้ไปเลยใช้ไปเลยมันเหลือหนึ่งนาทีใช้เลยสแกนใครก็ได้ผมก็ได้
ไอ้เขียวไม่เงียบไปเลยว่ะ
ผมผมเชื่อมั่นในตัวคุณผมขอสแกนคนนี้
เออ
คุณจะยืนให้ผมสแกนไหม
สแกนไปเลยอย่าลีลาสแกนไปเลย
ไหนพร้อมยังพร้อมยังนายพร้อมยัง
โอ้ไม่เป็นไม่เป็นคนนี้ไม่เป็น
นายพร้อมยังพร้อมยังเหรอ
ฮัลโหลนาย
ดีเลยเห็นไหมโอ้ย
รอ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 ทัน
โอ้มานี่
ไอ้เหี้ยใครแดกเลือดอ่ะเฮ้ย
กูเล่น
ถามเป็นเว้ย
แต่มึงกับมึงสแกนอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กินเลือดเลย
เฮ้ยเนี่ย
ใครใครใคร
เสื้อทหารเสื้อทหารเสื้อทหาร
ไม่ใช่เออไอ้ไอ้ไอ้ทหารเฮ้ย
ไอ้นี่เป็นไอ้นี่เป็น